สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม มาติดตามแนวทางเลขซองประมูล500,000ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะค่ะของพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะมาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะว่าเลขซองประมูลสิเป็นตัวใดเนาะค่ะมาเบิ่งมาชมไปนำกันเนาะค่ะ
ขอให้ทุกคนได้ร่ำรวยโชคลาภเงินทองได้สร้างกฐินผ้าป่านำกันสร้างวัดวาอาราม
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ให้มาเป็นที่เรียบร้อย ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคลาภออกพรรษามาติดตามแนวทางกันแบบเต็มๆมาเรียนรู้เสริมปัญญาในแนวทางตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเลขแนวทาง เลขซอง500,000ผู้ใหญ่ใจดีให้มาที่เลข6
โอ้
กับ4
โอ้
งามงามงาม
บนเนาะค่ะ
มา 1ตัว
6 กับ 4ซ่องบนครับผมเนาะ ซองบน500,000ครับ
ซองบน500,000 6กับ 4 มา1ตัว
มาหนึ่งตัว
บน ไม่ได้เน้นนะว่ามาตัวไหน
ค่ะ
แต่อาจารย์อยากให้ทุกคนได้รวยโชคลาภเรามารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกนะ
ค่ะ
ขอบคุณFC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะที่ติดตาม แนวทางเสริมเพิ่มปัญญาโชคลาภ เผื่อได้สร้างกฐินสร้างประปาทั่วไทยทั่วโลก วัดไหนขาดแคลนเราก็ดูหรือว่าจะให้กับ ผู้คน ที่เขาเรียกว่าด้อยโอกาสเนาะ
เจ้าค่ะปู
เพราะคนใต้เฮาค่อนข้างที่สิมีคนอดคนยากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<coughs> ถ้าเราโชคดีเราก็จุนเจือกันไปเนาะด้วยความเมตตา
ค่ะ
ก็
ค่ะปู
ขอเจาะ จริงๆแล้วผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เน้นนะไม่ได้เน้นมา6กับ4ไม่ได้เน้น
ค่ะ
<coughs> และไม่ได้เจาะที่อาจารย์จะเจาะนี่เป็นแนวทางเดินดีเลขของอาจารย์เจาะให้เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียว
ค่ะ
ฟัดใจกันไปเลย
60 6068 โอ้
มีสำนีพี่น้อง วัดใจกันไปเลย เพื่อกฐินกองใหญ่ <laughs> ผู้สีหาว่าต้องง่วงดอก
ครับปู
<laughs>
ซองประมูลบนครับท่านผู้ชมครับ500,000
แล้วปูนี่ปูข้างหน้าบอกปู06ไหม
เล่น อันนั้นแล้วแต่ FC เพิ่นสิไปตัดเอา
อ๋อครับ
อันนี้ปูเพิ่นจับให้
เพราะว่า จับให้ตัวเด่น
โอ้
ตัวเด่นแบบตรงๆไม่ต้องกลับในแนวทางของอาจารย์เองนะก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอโอกาสนำเลขสูตรของอาจารย์ที่เดินดีนำมาประกบกับเลขซอง
ค่ะ
ครับ
500,000ถือว่า เลขบนนี้ เลขอาจารย์ดับที่เลข3เลข4อาจารย์ก็เลยถือโอกาสนำตัวเด่นมาจับที่เลข6และจับในเลขเดินดีของอาจารย์คือ068มาเป็นตัวเลข6ประตูให้กับทุกคนอันนี้6ประตูนะพี่น้อง แต่ตรงๆไม่ต้องกลับ ขอให้ร่ำรวย
ตรงตรงไม่ต้องกลับตัวปู
ค่ะ
เราวัดกันไปเลยว่าออกพรรษานี้เราจะได้ศาลาหลังใหญ่ไหม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเด้อ
เอาปู ปูมาใช้08 ของปูเนี่ย
ค่ะ
นี่เด้นี่เด้
บอสเข้าไปเห็น6คนเดียว
08 เอา
อ๋อ
ก็เลขสูต
ปูจำให้
อ๋อ
รของอาจารย์ไง
เพิ่นจำให้ซื่อๆแต่ว่าเลขซ่องน่ะ 500,000น่ะมี6กับ4แค่ตัวเดียว
เลขสูตรของอาจารย์ อันนี้ FC มีเลขในดวงใจหรือว่า
อ่า ค่ะ
ใครมีเลขดีนำมาจับคู่กับเลข4นะมาจับคู่กับเลข6ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เน้นมาตัวใดตัวหนึ่งแต่
ครับ
ค่ะ
มา1ตัวบน
6 กับ
จะ
แต่ส่วนของอาจารย์แล้วอยากให้ทุกคนได้มีเงินได้สร้างผ้าป่าได้สร้าง
4มาตัว
ค่ะ
กฐินทั่วไทยทั่วโลกเนาะทั้งคนไทยทั้งอยู่ต่างประเทศ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นนะใครไม่ชอบก็ผ่านไปเพราะว่าบางคนแล้ว การลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วแต่ ในแนวทางเขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ค่อนข้างที่จะมีทุนเนาะ
ค่ะปู่
สำหรับผู้งบหน่อยก็ตามนี่อาจารย์ก็นำเลขเดินดีของอาจารย์มาประกบให้ก็คือ3ตัวชุดเดียว แคน
068ครับผมเนาะ
ชุดนี้เป็นชุดตรงนะแต่เราใช้ปัญญา อาจจะ6ประตูก็ได้ เราใช้ปัญญา
อืม เนาะ
ที่มีเมื่อกี้นี่ทางประหัตถามมา08นี่มันอย่างไหนก็มาจากตัวนี้
อ๋อครับ
ตัดออกไปแล้วมันมาปู
มาจากตัวนี้ตัดมาให้ตัดออกมาเพื่อที่บางคนเขาคิดไม่ถึง
ค่ะ
ค่ะปู่
เนาะ
<laughs> บางคนอาจจะคิดไม่ถึงแต่ถ้าคนคิดถึงอีกทำไม06ไม่มีก็ยกมาสิ <laughs>
ก็เขียนไปสิเออแต่ว่าปู่ให้เท่านี้
แต่อาจารย์ให้เท่านี้ <laughs> เพื่อเป็นแนวทางดีๆ
อ้าว
ก็ขอให้ร่ำรวยทั่วไทยทั่วโลกนะทุกคน
ครับผมเนาะ
ค่ะเอา
ทุกคนเนาะเพราะอาจารย์ก็ช่วงเข้าพรรษาก็ละวางไปออกพรรษาเรามาติดตามกันแนวแบบ
โอเค
แบบ
เต็ม
เข้ามาจัดบึ้มอีกรอบนึงเนาะ
ครบรูปเต็มรูปแบบเนาะครับเนาะ
ๆเต็มสูตรรูปแบบ แต่อันนี้คือขอโอกาสเพราะว่า เลขซองผู้ใหญ่ใจดีนี่ค่อนข้างที่จะมาแน่นอนก็เลยนำสูตรดีๆของอาจารย์มาใส่แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามีเลขดีนำมาจับคู่ กับเลข6กับเลข4ตามแนวทางที่ FC ชอบนะใครไม่ชอบก็ผ่านไปขอให้เป็นแนวทางดีๆสำหรับงวดนี้เรามา
อืม ครับผม
อ๋อครับผม
รวยกันทั่วไทยทั่วโลกเลย
ค่ะ
ครับ
รวยๆเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับปู
เป็นเด้
ปู่
เลขงวดนี่แต่ฝากมากว่า
6กับ4บนครับผมเนาะซ่อง 500,000ครับ
มักน้ำเพิ่นอยู่
มักแล้วเนาะ08
ผม 6กับ4มา1 ตัว
หก 68ก็ตรงกับเลขปู่40เนาะค่ะ
เนาะแม่นตรง
แม่น
08ก็สามารถได้ทั้ง06ได้นำแต่ว่าพระ FC คันมักจังซี่นะ
ค่ะ
ก็คือจับแต่ว่าที่เนี่ยนี่ หวยซอง500,000นี่มี6กับ4สองตัวมันมาปู
ใช่แล้ว
มี6กับ4สองแค่สองตัว แต่ว่าไอ้ตัวที่สามตัวกับสองตัวเนี่ยปู่ชอบส่วนตัว เลยเอาให้ FC ดู
แต่สี่นี่บ่จับบ่ปู
สี่เป็นเลขดับของอาจารย์
แต่ว่า
ตามสูตรของอาจารย์นี่คือตามสูตรของอาจารย์คือไม่มีสี่
ให้มีตัวดีก็มาจับใส่6กับ
สี่ไปล่าง
เนาะ
ถ้าสี่มาล่างกับสามสี่ไม่มาบน
จริงๆแล้วก็
มาบนครับผม
500,000เนาะซอง500,000ก็มี6กับ 4
อันนี้ตามแนวทางเด่นของอาจารย์ที่ซื้อจับ
ค่ะ
ประกบคู่ให้ FC นะให้
ครับ
FC ว่าเอออาจารย์น่าจะจับคู่ให้สักชุดก็นี่แหละ
ครับ
เนาะ
จัดให้ก็เรามาวัดกันไปเลยว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะ
หางเดียวเนาะปูเนาะครับ
068ครับผม
ครับ
68แล้วก็08ครับผมเด้อ
ประหัดคือว่าจัดหนักเลย68ก่อน
บอบ่ซื้อ
เอาสิบ่ซื้อจังได๋
บ่ซื้อดอก
ซอง500,000พุ่นเด้
แฟนกัน
นี่ซองซื้อซองอร่อยบ่
ส้นของปู40บ่
แม่น
แม่นค่ะ
โอ้
เป็นตัวเด่นของปู40เลยค่ะ
ซื้อได้บ่เนาะ
นั่นหรอกค่ะพี่น้อง
สิซื้อได้บ่เนาะ
อ้าวก็ต้องเอาลายใหญ่ห้างซอง500,000 6กับ4
ชอบก็ตามครับบ่ชอบ
กับสี่สองตัวมาตัวเนาะปูเนาะ
เป็นแนวทางนะคะ
ครับครับผม
เป็นแนวทาง
อ้าวซื้อให้ปูนลา FC เลย
อ้าวขอให้ได้รวยเด้อสู้
ค่ะ
สู้น้ำสู้คนเพราะว่า
ลาไปพร้อมปูเลยนะคะ
ถ้าเฮา ถ้าเฮามีหน่อยเฮาก็ต้องหน่อยล่ะมีหลายเฮาก็ต้องหน่อยสลากกินแบ่งสักใบหนึ่งเพื่อเราเป็นผู้โชคดีเหมือนกับคนอื่นทุก
ครับ
ๆ คนเนาะ
ค่ะ
เออก็ขอฝากเอาไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้น
ครับปู
ครับ
อ่าสาธุสาธุค่ะ
อ้าว
ลาไปพร้อมปู่เลยนะคะ
ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้
เลขซอง500,000บนเนาะปูเนาะ
ผม
แม่นบนอย่างเดียว
ท่านผู้ชม บนอย่างเดียว
เลขซองประมูล
ครับสองตัวมาตัวครับท่านผู้ชม
เอาครับ
เอาผู้ใดกับปิดเบอร์แล้วป่ะ
ลาไปก่อน
แคป
แคปหน้าจออีกครั้งหนึงเนาะค่ะ แนวทางเลขซองประมูลบนเนาะค่ะซอง500,000ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเนาะค่ะสองตัวมาตัว6กับ4เนาะค่ะ แต่ว่าปูว่าปูตัด4ออกเนาะค่ะ ปูเน้นให้ที่6ปูว่า4ดับบนเนาะค่ะ ปูเลยจับคู่ให้ก็มี068 6808เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนำในเด้อค่ะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ